กรกฎาคม 53 นะคะ เราจะมาลองกรีดยางหน้าตายที่ใส่ปุ๋ยไว้เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 53 นะ จะมาลองดูว่า
ดำนี่ว่ะ
จะออกหรือไม่นะคะ ก็เป็นระยะเวลา 19 วัน
ไส้ดำ
ถึงจะไส้ดำแต่เราก็เห็นสัญญาณของ
ไส้ดำแต่ก็ยัง จะเปลือกนิ่มนะ
เป็นยังไงคะลุงเปลือกเป็นไงคะ โอ้โห
มันก็เห็น
และดูลุงไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะเลยนะคะเนี่ย
ไส้ดำแล้วนะ
ลุงไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะเลยนะคะ
ครับ
ออกไหมคะลุง
มันก็ตรง
ไม่ออก
ออกไหมคะอย่างเงี้ยออกไหม
แนวมันของมันหนาตายแล้วเนาะมันก็
ของหน้าตายหมายความว่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ยคือไม่ไหลเลยใช่ไหมคะลุง
ครับ
ไส้ดำอย่างนี้แทบจะเรียบร้อยแล้วตายแล้ว
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหมคะลุงเนี่ยไหลปื้ดๆอย่างเงี้ย
ครับก็มันก็ดีอยู่นะ
อ่ะ
เอาท่อมาลองค่ะท่อมาลอง
นี่ปกติถ้าไส้ดำเนี่ยมันก็คือถือว่าแทบจะตัดต้นทิ้งแล้ว
โอ้โห คืออันนี้คือลุงเขากรีดแค่ครั้งเดียวเองนะคะเนี่ยกรีดแค่ครั้งเดียวแล้วก็
เปิดได้เลย
กรีดน้อยมากเลยใช้พลังงานน้อยมากเลยค่ะ
ครับไม่ได้กรีดลึกหรอก
อีก สักมีดนี่ปิด
ไม่ได้กรีดเลย
อีกสัก
กรีดเบา
โอ้โหไม่ได้กรีดเลยก็กรีดนิดเดียวเมื่อกี้กรีด
หน่อย
กรีดน้อยนิดเดียว
นิดเดียว
อีกสักหน่อยนึงไม่เป็นไร
นะคะ
เอาอีก
แค่นี้ก็
มีดนึง
แค่นี้ก็ถึงนั่นแล้วโอ้ต้องเอาต้นอื่น
พอแล้วค่ะไปต้นอื่นอีกค่ะอันนี้คือต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งผ่านนะคะ โอ้โห ต้นนี้คือต้นหน้าตาย นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้19 วัน นะคะใส่ไว้19 วันก็กรีด นะคะแล้วก็เราจะไปดูต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง
เนี่ย
เปิด
เนี่ย
แผลนี้ไม่ แต่นี้เป็นเวลา 11 นาฬิกานะคะของวันที่ 5 กรกฎาคม 53 ก็ดูนะคะจากที่ยางหน้าตาย แล้วก็ดูแล้วเรามากรีด ดูสภาพต้นนะคะ ดูสภาพต้น นะคะ นี่คือสภาพต้น
เสียดายต้องหาถ้วยมาล้องเลย
นั่นแน่ลุงบอกว่าเสียดายให้หาถ้วยมาลองโอ้โหเริ่มเสียดายนะคะลุงบอกให้หาถ้วยอันนี้ออกนะคะแต่ ออกค่ะลุงกรีดเลยค่ะกรีดปกติเลยค่ะ
อ่ะ ลึกเข้าไปหน่อย
ลุงกรีดปกติเหมือนกรีดยางเลยนะคะ โอ้โหเปลือกนิ่มมากเลยนะคะ ออกนะคะเนี่ยลุงกรีดเลยค่ะกรีดยาวเลยค่ะกรีดเลยค่ะ กรีดยาวเลยนะคะ
เปลือกนิ่ม ถ้าเสียงนี่
นี่หน่อยค่ะ ออกไหมคะ อย่างนี้ถือว่าออกไหมลุง
ช่วงนี้มันก็ออกแต่ว่าช่วงนี้มันยังบ่หาย
ค่ะคือตรงนี้คือเราซ่อมนะคะ เราใส่ปุ๋ยเพื่อเราซ่อมเขาฉะนั้นน่ะคือเราต้องให้ระยะเวลาถ้าเกิดเป็นอย่างนี้คือเป็นสัญญาณใช่ไหมคะว่า มันไหลไหลไหมคะลุงอย่างเงี้ย คนกรีดไหลไหม
ก็ไหลอยู่
ไหลเนาะแล้วก็เห็นว่าเปลือกนิ่มมากเลยเห็นกรีดใช้พลังงานน้อยมากเลยนะคะ
เอาต้นใหม่ต้นใหม่ นี่มานี่
ผ่าน โอ้ย อัศจรรย์ค่ะนี่ก็อีกหนึ่งต้นนะคะ
เนี่ยผม
ของยางหน้าตาย
ไอ้ต้นนี้ที่บอกว่าเรากรีดคราวที่แล้วไม่ออก
ที่เราใส่ปุ๋ยไว้ เป็นระยะเวลา19วันนะคะ ค่ะ
ลูกไม่ต้องไปลองหรอกไม่ต้องเอาถ้วยมาลองหรอก
ปล่อยทิ้งไปเลย โอ้โห
ลุงบอกว่า
เอาอีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่ง
น้ำยางทุกหยดเพื่ออนาคตของลูก
เอาอีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง
ลุงกรีดน้อยมากบางมากเลยอะประมาณว่าคือ save พลังงานมากเลยนะคะ
อีกเที่ยวหนึ่งก็จะได้อีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งไม่ร้อยเดิมนี่แหละ
บ่อยากกรีดเล่นนะ
เอา
เอาไม่อยากอ๋อ เสียดายไม่อยากกรีดเล่นไม่อยากกรีดเล่น จะเอาไว้กรีดจริงโอ้โห
เสียดายหน้า
เสียดายเสียดาย ลุงบอกจะแอบกรีดคืนนี้แหละเดี๋ยวนะคะ
คืนนี้คือ
กินได้แล้วนี่หนึ่งอย่าง
ก็
ยังเหลือง
พันไงอยู่ที่พัน
1 2 3 1 2 4
2 4
โอ้โห ลุง โอ้โหอันนี้ตายมากี่ปีคะเนี่ยคุณโจ
ก็หยุดพักไว้ก็ประมาณ 3-4 ปีนั่นแหละ
หยุดพักไว้ประมาณ 3-4 ปี โอ้โห เปิดตรงไหนก็ออกนะคะไหลเป็นงูไปเลยค่ะตอนนี้ โอ้โห โอ้โอ้โห
ไอ้ซุ้
เอาลุงเอาถ้วยมาลองเร็ว
มที่เหลือนั่นผู้ใดเอาไปใส่นะ
ได้ทุกคนนั่นแหละผู้ละถุง
โอ้โอ้โอ้เอาถ้วยมาลองเร็วถ้วยมาลองเร็ว
พวกเรามันเป็นไปพวกเราได้ตาม
โอ้โห สุดยอดเลย ขณะนี้เป็นเวลา 11 โมงนะคะกรีดน้ำยางไหล
ยังเป็นน้ำ
ทางเงี้ย
โอ้โห
อยู่
โอ้ยพักใหญ่
อย่างนี้ลุงใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
37ครับ
เพราะมันใส20กว่ามันจะไม่เหนียว
เขารู้เปอร์เซ็นต์ของน้ำยางใช้ได้ไหมคะ
น่าจะได้ประมาณ30กว่าได้มั้งเนี่ย
30แล้วคะเนี่ย โอ้โห
เพราะถ้า20กว่ามันจะใสกว่านี้
ใช่อันนี้คือ
อันนี้เหนียวอยู่
ขนาดเปอร์เซ็นต์ยางไหลมาขนาดนี้
อืม
ประมาณ30ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ยางใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ค่ะ
37 38
โอ้โหเปอร์เซ็นต์ยาง 37 38
37 38 แต่เหนียว
2 กิโลประมาณ
เนี่ย
ปอกก็เดี๋ยวปอก
แป๊บเดียวมันจะเป็นเนื้อยางเลยแสดงว่าเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยเนี่ยต้อง37 38 39
อือหือ
โอ้โหนี่เหนียว
มันจะแข็งเลยใช่ไหม
ใช่ฮะมันจะเป็นแข็งเลย
คือไม่ต้องหยอดกด
อืม
ไม่ต้อง แต่ถ้าน้ำยางที่20กว่าเนี่ยเอามา ลุงต้องเปิดเบิ้ง
ครับครับ
เป็น
ซุ้ม
ข้อมูลนะคะว่าที่เราใส่ปุ๋ยไว้เมื่อวันที่
แถว ที่ เปิดเบิ้งให้เบิดอันในต้นใดบ่ออกพักไว้ก่อน
16 มิถุนายน 53 นะคะ
ต้นใดออกเปิดกรีดเลย
แล้วก็เรามาเปิดกรีดกันวันที่ 5 กรกฎาคม 53 ขณะนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกาของบริษัท ดี เอส Rubber นะคะก็เป็นหลักฐานว่าวันนี้ยางหน้าตายไหลแล้วนะคะคุณหงนะคะคือตอนนี้คือเปอร์เซ็นต์ยางคิดว่าใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 35%
อันนี้คือคุณหงนะคะลูกสาวของบริษัท ดี เอส ที่รับซื้อน้ำยางให้ความมั่นใจว่าเปอร์เซ็นต์ยางนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณ30กว่า
30 กว่าอันนี้คือคนซื้อน้ำยางเองนะคะกล้าการันตีถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครื่องหมายยืนยันได้ว่าปุ๋ยดอกคูณนั้นนะคะสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรได้อย่างแท้จริง